โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจน้องตังมานี่ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ตบมือให้สุขใจทุกวันทุกคืนน้องตังมาตบมือให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ตบมือให้คนรักมากมีดาดเดิม ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยดังๆมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไปยังไง
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณครูโอเล่นะครับหรือคุณครูสุทธิพรกู่แก้วนะครับทีมงานบ้านพักครูนะครับวันนี้ นำทีมโดยคุณครู ธวัชชัยหอมหวนนะครับคุณครูก้อยนะครับคุณครูอดิศักดิ์ พลงตุ้ยนะครับก็มีคุณครูชมชายมีคุณครูเชนบรรหารนะครับ มี คุณครูเกียรตินะครับมีขั้นเทพนะครับแล้วก็มีลูกๆหลานๆนะครับวันนี้ได้มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดนะครับให้กับคุณครูสุทธิพรครับ พรใดๆที่คุณครูสุทธิพรหวังไว้และตั้งจิต พรใดๆที่ครูเล่คิดไว้และปรารถนาพนมมือลูกพรใดๆที่หวังไว้แต่ใดมา จงพบพาสิ่งที่หวังดังใจเถิด Happy birthday to you
มีความสุขมากๆนะคะ
อธิษฐานครับอธิษฐานเข้ามาใกล้ครับ คุณครูเพิ่นจากบ้านมาไกลครับจากอุดรราชธานีครับ
อุดรธานี
อุดรธานี
ไม่มีราช
เออโอเคครับ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อจาก
น้ำตาเบ้าไหมคะ
เป่าไหม
ใจครับทีมงานคุณครูบ้านพรากแล้วก็พี่น้องเพื่อนคุณครูอ้าวใครเป่าอ่ะ
มาหนึ่ง
เป่าอ่ะเนาะตังมาน้องตังมาแล้วน้องตังกับพุทธวินแล้ว
ตั้งมา
เอาเร็วคนละขางหนึ่งสองสามเอาสู้กันหนึ่งสองสามเอาดับบ่ดับบ่ดับไหมดับไหมไม่ดับไม่ดับไม่ดับไก่เกินเออไม่ดับโอ้ยตบมือเอาไม่เยอะน้องตังตังไฟมาอีกแล้วตังเป่าทางไฟ
เออ
เอาขึ้นมาอีกแล้ว เอาขึ้นมาอีกแล้วตังตังเป่าอีกเอาขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห
ตังตังสู้เลย
น้องตังโอ้
ตัง
บุญวิน
มาอีกแล้ว
บุญวิน บุญวินพี่ตัง
บ่แล้วคนนี้
พี่ตังพี่ตัง พี่ตังเงียบแล้วเออมาแล้วพี่ตังพี่ตังมาแล้วหนึ่งสองเออเอาบุญวินมาเอาพี่ตัง พี่ตัง โอเคเอาตบมือ โอเคครับเอาเปิดไฟทีมงานเปิดไฟขอบคุณทุกทุกท่านกันแล้วกันครับ
เสื้อร์ไพรส์มัน
ครับ วันนี้ก็โอเค
น้ำตาเบ้าไหมคะ